ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ผู้บริหาร และผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ที่รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ 1 เมษายนของทุกปี เป็นวันข้าราชการพลเรือนนั้น ซึ่งเป็นคุณสมบัติของข้าราชการอัน ประธานเปิดพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ทุกคนพนมมือค่ะ ลุกขึ้นยืนค่ะ นะคะ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
จะที่ฉัน ปฏิญาณให้ตั้งใจงานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน
ที่พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปีพุทธศักราช 2563
ให้ส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นสายสะพายของบุคคลบางประเภท ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ฉบับฐานันดรเล่มที่ 138 ตอนพิเศษ 1 ข วันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2564
ดังนี้ เครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาวชิรมงกุฎ นายมนเทียนเพ็งสมบัติ เครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาวชิรมงกุฎ นายวชิระรุจิโมระ เครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาวชิรมงกุฎ นายประเสริฐ ว่องชูวงศ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาวชิรมงกุฎ และนางอัมพร พรพงศ์สุริยา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย
มองกล้องนี้นะครับ ครับผมหนึ่งสองสาม ครับครับหนึ่งสองสาม